สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube นะคะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องเนเน่คนเดิมนะคะ กับการรีวิวรถเข้าใหม่สดๆ ร้อนๆ นั่นก็คือ Toyota Hilux Revo 2.4J ไฟฟ้าคันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตู้เย็น MPC นะคะ ซึ่ง ติดลบสูงสุด 25 องศา นั่นก็คือติดลบมาก ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโลจิสติก หรือว่าจะเป็น กับทางเซเว่นอีเลฟเว่น CP ต่างๆเนี่ยเหมาะมากเลยนะคะกับธุรกิจนี้ เจ้าของธุรกิจหรือว่าจะเอาไปคลังชนคลังแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวรถสีขาวสีเดิมๆจากโรงงาน ซึ่งรถของเราทุกคันเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปเนี่ยอยากจะให้ดูโฉมหน้าก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น J ไฟฟ้านะเขาจะมาด้วยโฉมหน้าสีดำแบบนี้ กระจังหน้าด้านบนสีดำโลโก้เป็นโครเมียมนะคะ ซึ่งโลโก้เนี้ยไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะคะ ของแท้ๆเดิมๆนะคะ ด้านล่างก็เหมือนกันช่องระบายอากาศก็จะเป็นตารางแบบนี้นะคะ ก็ช่วยในการระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีเวลาเราใช้งานหนักเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันนะว่าห้องเครื่องของคันนี้มีอะไรบ้าง วิธีการเปิดนะคะก็ง่ายๆเลย เพราะว่าตัวเปิดเนี่ยเขาจะอยู่ตรงโลโก้เลย สอดมือเข้าไปนะคะสะกิดขึ้นนิดหนึ่ง นี่ ก็ง่ายๆเลย เปิดมาดูนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงาน ซึ่งรถของเราเนี่ยก่อนออกรถเราจะเช็ครถให้ลูกค้า 30 รายการนะคะ คือเช็คอะไรบ้าง น้ำยาแอร์กรองแอร์ถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าจะเป็นหม้อแบตเตอรี่ผ้าเบรกอะไรเนี่ยเราเช็คให้หมดเลยนะคะ แล้ววิธีการดูรถมือสองเบื้องต้นนะคะ ผู้หญิงอย่างเราก็สามารถซื้อรถได้นั่นก็คือดูแผ่นเพจเม็ดอาร์ตเม็ดแต้มสีต่างๆนะคะ ก็เช็คดูได้เลยนี่ ถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นเพจตัวนี้นะคะ เราดูได้ตัวเลขตัวถังเนี่ยจะตรงกับทางหน้าเล่มของเราหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตรงเนี่ยซื้อได้มอก.ยังแปะอยู่นะคะ แผ่นกันความร้อนก็ใส่มาให้ครบถ้วนเลย เพราะฉะนั้นก่อนออกรถเนี่ยเช็คให้ลูกค้าดีแน่นอนนะคะ ถัดมาที่ไฟกันบ้างนะคะ ตัวไฟเนี่ยจะเป็นไฟหลอดของฮาโลเจน ก็คือช่วยส่องสว่างในตอนกลางคืนได้ดีเหมือนกันนะคะ หลอดไฟสีขาวละมุนละไมนั่นเองนะคะปั๊บถัดมาที่ตัวล้อกันบ้างนะคะสำหรับตัวล้อเนี่ยเป็นล้อกระทะล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากตกแต่งอะไรพิเศษก็ บอกแจ้งเราได้นะคะ เราก็จะมีล้อ TE 37 หรือว่าล้อแม็กเวลให้กับคุณลูกค้า อันนี้ลูกค้าจ่ายนอกนะคะ แต่ได้ราคาทุนแน่นอนนะคะสำหรับขนาดยางซีรีส์ยางของคันนี้ 205/70 R15 ก็คือขอบยาง 15 นิ้วนั่นเองนะคะ แม็กใหม่เบิกใหม่ ยางใหม่แน่นอนนะคะ โลโก้ก็มีครบไฟเลี้ยวทับทิมซ้ายขวาใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วตัวกระจกมองข้างเนี่ยถ้าเป็นตัว J ธรรมดาเขาจะเป็นสีดำสีเหมือนกันเลยกับกระจังหน้าด้านหน้านะคะ ก็ครอบสีดำมาให้ ตัว กระจกก็เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าคิ้วกันศาสตร์แปะมาให้ซ้ายขวานั่นเองนะคะ มาถึงพระเอกของเรากันบ้าง ตัวนี้ เป็นตู้เย็น MPC Cool นั่นเองก็คือ รักษาอุณหภูมิได้ดีอะเนาะแล้วความสวยของตู้ MPC เนี่ยเขาเห็นไหมเรียบแล้วสีเนี่ยจะสวยสวยมาก ถ้าเกิดว่าเป็นตู้นี้แล้วด้านล่างเนี่ยก็มีกันชนอะไรให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็นสเตนเลสนะคะ ไม่ขึ้นสนิมแน่นอน ไม่ขึ้นสนิมแน่นอนก็นี่มีช่องกุญแจอะไรใส่มาให้ แล้วมาดูในส่วนของล้อกันบ้าง ถ้าเกิดว่าล้อปกติเนี่ยก็รถเนี่ยเขาจะมาเป็นล้อเหมือนล้อกระทะด้านหน้า แต่ของเราอะใส่พิเศษให้กับคุณลูกค้านั่นก็คือใส่ล้อบรรทุกให้นะคะ เป็นยางมิชลิน XCD 2 ซึ่งตัวนี้เนี่ยข้อดีอะรองรับน้ำหนักได้ดีมาก ก็คือมีผ้าใบหนาถึง 8 ชั้น ขนาดยางอยู่ที่ 225/75 R14 ขอบ 14 นิ้วนั่นเองนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันเห็นไหม นี่ เหล็กมีทั้งหน้าทั้งหลังเลย ถัดมาชมด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับตัวตู้ตัวนี้ความสูงเนี่ยอยู่ประมาณ1.60 เมตรนะคะ ก็คือ1.6 เมตรนั่นเองไม่ใช่ประมาณหรอกกะมาแล้ววัดมาแล้วนะคะ เพราะว่าจะขายลูกค้าก็เลยวัดมาจากข้างในถึงข้างบนเลย1.6 เมตรนะคะ ก็นี่สติกเกอร์ MPC Cool ไฟเลี้ยวด้านบน แล้วก็ไฟเบรกก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านล่างก็เหมือนกันไฟระบบไฟต่างๆ ใช้งานเป็นปกติเลย ก็ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะคะ ก็กันความลื่นได้ด้วย นี่เขาจะทำบุมาเป็นตุ่มๆๆแบบนี้ทั้งบันไดเหยียบแล้วก็ตรงข้างบนเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมในส่วนของ ด้านในตู้กันบ้างนะคะ ถ้าลูกค้ากลัวของด้านในหายก็เอากุญแจอะไรมาล็อกไว้ได้เลยนะคะ วิธีการเปิดก็เปิดจากซ้ายนะ ดึงนิดนึงมาขวาเพราะว่าประตูเนี่ยหนัก หนักมากเลย ตัวนี้จะเป็นยางแผ่นกันความเย็นนะคะ นี่ของเรามียางใหม่ด้วย ใส่มาให้เรียบร้อยเพื่อที่จะเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่ายางเสื่อมสภาพเนี่ยเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ ด้านบนจะเป็นตู้ห้องแอร์นะคะ อุณหภูมิบอกแล้วว่าติดลบ 25 องศา แล้วด้านล่างด้านข้างเนี่ยก็กันเวลาพวกของอะไรกระแทกนะคะ ตรงพื้นเหมือนกันจะเป็นพื้นสแตนเลสนะคะ ตัวพื้นเนี่ยก็จะทำเป็นร่องกันลื่นได้เหมือนกันนะคะ แล้วเวลาน้ำทิ้งเนี่ยเขาเวลาน้ำแข็งมันละลายก็ น้ำมันก็จะไหลลงตามช่องนี้เลย ก็เดี๋ยวจะมุดพามาชมในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะคะ ว่ามีกี่ตัวแหนบเนี่ยสามารถบรรทุกหนักได้จริงไหมอ่ะมาเลยนะคะ ตัวแหนบเนี่ยเขาจะพ่นสีให้เป็นสีแดงนะคะ เวลาตามหลังมาเนี่ยก็จะได้รู้ว่ารถคันนี้สามารถบรรทุกหนักนะ บรรทุกหนักอยู่นะอะไรประมาณนี้นะคะ มีการเด้งอะไรให้เรียบร้อย ซึ่งตัวแหนบปกติอ่ะเขาจะใส่เดิมๆจากโรงงานอ่ะจะมาไม่ค่อยเยอะนะ แต่เนี่ยก็พิเศษมาให้นะคะแหนบก็หนาอยู่เดี๋ยวมานับดูว่าแหนบกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 อันนี้โอ้โหแหนบล่าง 6 นะคะแหนบบนเนี่ย1 2 3 4 โอเคก็สามารถบรรทุกได้2 ถึง 3 ตันเลยแหละช่วงล่างเนี่ยก็สูงนะเรานั่ง <laughs> คิดดูเรามุดเข้ามานั่งแล้วก็รีวิวได้เลยอ่ะก็สูงอยู่นะแล้วพ่นกันสนิมเนี่ยโอ้ ไม่มีสนิมเกาะแน่นอนนะคะรถทำงานก็จริงล้อสแปร์ยางอะไหล่ก็มีมาให้ครบแน่นอนเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากสำหรับสายโลจิสติกค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของภายในของเจ้าตู้เย็นคันนี้กันบ้างนะคะปึ๊บเลื่อนได้นะตรงเบาะอะเลื่อนไปหน้ากับหลังแล้วก็ปรับเบาะอันนี้ได้ขึ้นบนลงล่างได้หมดเลยนะคะแล้วตัวนี้ให้กุญแจมาเป็นกุญแจรีโมทด้วยพับเก็บได้ปึ๊บนี่สะดวกสบายต่อการใช้งานเลยนะคะมาพร้อมกับเลขไมล์ 23,000 ปีใหม่ปี 2018 นะคะให้เลขไมล์มันน้อยมากๆแล้วตัวนี้ระบบความปลอดภัยเนี่ยแอร์แบ็กคู่หน้าเขาให้มาดีเลยแหละแล้วตรงหัวเข่าเนี่ยเขาก็ใส่มาให้ด้วยคือดีอะระบบความปลอดภัยของเขาและตรงหน้าจอเนี่ยก็คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ AUX หรือว่า USB ได้หมดเลยแล้วจุดประสงค์สำคัญที่อยากจะพามาด้านในนะคะตัวนี้เลยนี่ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะใช้ตู้เย็นด้านหลังนะคะสตาร์ทรถนิดนึง ก็แค่เราเปิดปุ๊บตัวนี้จะเป็นปุ่มสีแดงนะคะเปิดปิดระบบของเขาแล้วเราตัวนี้อุณหภูมิเก่าของเขาใช่ไหมคะเราอยากได้อุณหภูมิใหม่ก็แค่กดเซตตัว C ก็จะขึ้นกระพริบแบบนี้นะคะกดค้างไว้ตัวเซตเนี่ยประมาณ5วินาทีนะคะแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาอุณหภูมิประมาณไหนบวกลบขึ้นบนนะคะนี่ ก็กดได้ถ้าเกิดว่าสมมุติเราพอใจอยู่ที่อุณหภูมิแค่นี้เรากดเซต อ่ะเห็นไหม นี่อันนี้คือเรากดเซตแล้วมันก็จะได้อุณหภูมิที่เราต้องการแต่ตัวนี้ ปุ่มสีเหลืองเนี่ยกดละลายน้ำแข็งได้นะคะแต่ตัวนี้จริงๆคือมันกดละลายน้ำแข็งอัตโนมัติอยู่แล้วแต่ถ้าเราอยากได้แบบรวดเร็วว่องไวอ่ะกดปุ่มเหลืองได้เลยค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการใช้ตู้ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้รถสายบรรทุกและก็โลจิสติกแบบนี้นะคะให้คิดถึงน้องเนศูนย์รวมรถตอนเดียวภาคใต้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ให้น้องเนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ